ครั้งที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่
ข้อความในขุททกนิกายอุทาน นันทวรรคที่สาม นันทสูตร ข้อหกสิบเจ็ด ก็มีข้อความเรื่องท่านพระนันทะซึ่งเป็นโอรสของพระมาตุจฉาของพระผู้มีพระภาค ท่านได้บอกแก่ภิกษุเป็นอันมากว่าท่านไม่สามารถที่จะทรงพรหมจรรย์อยู่ได้ ท่านจะบอกคืนสิกขาลาเพศ เพราะ ระลึกถึงแต่คำของ นางสากิยานีผู้ชนบทกัลยาณี ซึ่งท่านจะแต่งงานด้วย ก่อนที่ท่านจะได้อุปสมบท แต่แล้วในภายหลังท่านก็ได้บรรลุคุณธรรมเป็นพระอรหันต์ ซึ่งพระผู้มีพระภาคก็ได้ตรัสถึงท่าน ในนันทสูตร ในอังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาตข้อเก้าสิบเก้ามีข้อความว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุจะเรียกนันทะให้ถูกต้อง พึงเรียกว่ากุลบุตรผู้มีกำลัง ผู้ก่อให้เกิดความเลื่อมใส ผู้มีราคะกล้า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ข้อความนี้ย่อมมีเพราะเหตุไร เพราะว่านันทภิกษุคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย รู้ประมาณในโภชนะ ประกอบความเพียรอันเป็นเหตุให้ตื่นอยู่เสมอ ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ อันเป็นเหตุให้นันทภิกษุทรงพรหมจรรย์ให้บริบูรณ์ได้ และพระผู้มีพระภาคก็ได้ทรงแสดงว่าท่านพระนันทะนั้นเลิศกว่าพวกภิกษุสาวกผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย นี่ก็แสดงให้เห็นนะคะว่า กิเลสทั้งหลายเนี่ยค่ะ เป็นชีวิตจริงๆ ซึ่งการระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงเท่านั้น จึงจะดับกิเลสได้แต่ถ้าท่านบิดเบือนเป็นอย่างอื่น ท่านไม่มีโอกาสที่จะรู้กิเลสที่ท่านสะสมมาเลยว่า ยังมีอยู่มากมายเพียงไรแล้วก็จะขัดเกลาละคลายให้หมดสิ้นไปได้ประการใด ถ้าท่านเป็นผู้ที่มีปกติอบรมเจริญสติปัฏฐาน ระลึกรู้สภาพธรรมะที่เกิดกับท่าน ก็จะปฏิเสธไม่ได้ว่า ถ้าตราบใดที่ยังไม่บรรลุคุณธรรมเป็นพระอริยเจ้าถึงขั้นพระอนาคามีบุคคลแล้ว ก็ย่อมเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีความพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ ขอกล่าวถึง อังคุตตรนิกายสัตตกนิบาต เมถุนสูตร ซึ่งข้อความในมโนรถปุรณีอรรถกถา มีข้อความว่า พราหมณ์ชื่อว่าชานุสโสนีนั้น บริโภคอาหารเช้าแล้ว มีทาสและกรรมกรแวดล้อม ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ข้อความในพระไตรปิฎกมีว่า ครั้งนั้นแล ชานุสโสนิพราหมณ์ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาค ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า แม้ท่านพระโคดมก็ทรงปฏิญาณว่าเป็นพรหมจารีหรือ ข้อความในมโนรถปุรณีอรรถกถามีว่า ได้ยินว่าพราหมณ์นั้นมีความคิดอย่างนี้ว่า พวกพราหมณ์ทั้งหลายเรียนคัมภีร์พระเวทในลัทธิของพราหมณ์ ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ถึงสี่สิบแปดปี แต่พระสมณะโคดมอยู่ครองเรือน ชื่นชมอภิรมย์อยู่ด้วยความยินดีแห่งนักฟ้อนทั้งสามประเภทในปราสาททั้งสามฤดู บัดนี้ ยังจะกล่าวว่าประพฤติพรหมจรรย์อยู่หรือ เพราะฉะนั้นพราหมณ์นั้นจึงได้ถามอย่างนี้หมายเอาเนื้อความนี้ นี่เป็นการเปรียบเทียบตนเอง ซึ่งไม่เข้าใจข้อปฏิบัติ ที่ดับกิเลสได้จริงๆ เพราะฉะนั้น ก็จึงมีความคลางแคลงสงสัยว่าแม้ตนเอง ก็ได้เรียนคัมภีร์พระเวทแล้วก็ได้ประพฤติพรหมจรรย์อยู่ถึงสี่สิบแปดปี แต่ส่วนพระผู้มีพระภาคนั้นในกาลก่อนก็ได้ครองเรือนชื่นชมอภิรมย์อยู่ด้วยความยินดีแห่งนักฟ้อน ในปราสาททั้งสามฤดู และก็ออกบวชในเวลาไม่นานเพราะฉะนั้น จะกล่าวว่าประพฤติพรหมจรรย์อยู่หรือ ถ้าเป็นผู้ที่รู้ข้อปฏิบัติที่ดับกิเลสได้จริงก็จะหมดความสงสัยนะคะในเรื่องการที่ปัญญาสามารถจะรู้แจ้งแทงตลอดในสภาพธรรมะที่ปรากฏได้ตามควรแก่เหตุคือบารมีที่ได้สะสมมา ข้อความในพระไตรปิฎก มีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ บุคคลเมื่อจะกล่าวโดยชอบ พึงกล่าวผู้ใดว่าประพฤติพรหมจรรย์ ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่างไม่พร้อย บริสุทธิ์บริบูรณ์ บุคคลนั้นเมื่อจะกล่าวโดยชอบพึงกล่าวเรานั่นแล เพราะเราประพฤติพรหมจรรย์ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย บริสุทธิ์บริบูรณ์เต็มที่ ท่านผู้ฟังจะเห็นได้นะคะว่าพระอริยเจ้าเท่านั้นในเพศของบรรพชิตที่พรหมจรรย์บริสุทธิ์ ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย บริสุทธิ์บริบูรณ์เต็มที่ แต่ถ้าตราบใดยังไม่บรรลุคุณธรรมถึงความเป็นพระอริยเจ้าในเพศบรรพชิต แม้เป็นบรรพชิตนี่นะคะพรหมจรรย์นั้นก็ยังขาดทะลุด่างพร้อยไม่บริสุทธิ์ได้ ข้อความในพระไตรปิฎกมีว่า ชานุสโสนิพราหมณ์ได้กราบทูลว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม ก็อะไรชื่อว่าขาดทะลุด่างพร้อยแห่งพรหมจรรย์ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ ถูกแล้ว สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ปฏิญาณว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบ ไม่ร่วมความเป็นคู่คู่กับมาตุคาม แต่ยังยินดีการขัดสีลูบไล้ให้อาบน้ำและนวดฟันของมาตุคาม พอใจชอบใจถึงความปลื้มใจด้วยการบำเรอนั้น แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าขาดทะลุด่างพร้อยแห่งพรหมจรรย์ ดูกระพราหมณ์ ผู้นี้เรากล่าวว่า ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ ประกอบด้วยเมถุนสังโยค ไม่พ้นจากชาติชรา มรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสะและอุปายาส เรากล่าวว่าไม่หลุดพ้นไปจากกองทุกข์ได้ สมณพราหมณ์ก็มีข้อประพฤติปฏิบัติต่างๆกัน บางลัทธิก็ คงจะมีการติดต่อเกี่ยวข้องกับเพศหญิงคือมาตุคาม แล้วก็เมื่อไม่บรรลุคุณธรรมเป็นพระอริยเจ้าก็เป็นของธรรมดาที่ย่อมมีความยินดีพอใจในการเกี่ยวข้อง สมณพราหมณ์ผู้นั้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ ประกอบด้วยเมถุนสังโยค ไม่พ้นจากชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสะและอุปายาส ไม่หลุดพ้นไปจากกองทุกข์ได้ ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ อีกประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ปฏิญาณตนว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบ ไม่ร่วมความเป็นคู่คู่กับมาตุคาม และไม่ยินดีการขัดสีลูบไล้ให้อาบน้ำและการนวดฟันของมาตุคาม แต่ยังกระซิกกระซีเล่นหัวสัพพยอกกับมาตุคาม พอใจชอบใจถึงความปลื้มใจด้วยการเสสวนนั้น แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าขาดทะลุด่างพร้อย แห่งพรหมจรรย์ ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ อีกประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ปฏิญาณตนว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบ ไม่ร่วมความเป็นคู่คู่กับมาตุคาม และไม่กระซิกกระซีเล่นหัวสัพพยอกกับมาตุคาม แต่เพ่งดูจ้องดูจักษุแห่งมาตุคามด้วยจักษุของตน พอใจชอบใจถึงความปลื้มใจด้วยการเล็งแลนั้น แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าขาดทะลุด่างพร้อยแห่งพรหมจรรย์ มีประโยชน์ไหมคะที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงความจริงโดยละเอียดข้อนี้ด้วย เพื่อที่จะให้รู้ชัดว่าผู้ใดที่ยังมีกิเลสอยู่ก็ยังมีกิเลสอยู่ แล้วก็เกิดขึ้นมากน้อยตามโอกาสของปัจจัยที่จะให้เกิดกิเลสนั้นๆ ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ อีกประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ ปฏิญาณตนว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบ ไม่ร่วมความเป็นคู่คู่กับมาตุคาม ไม่กระซิกกระซีเล่นหัวสัพยอกกับมาตุคาม และไม่เพ่งดูจ้องดูจักษุแห่งมาตุคามด้วยจักษุของตน แต่ได้ฟังเสียงมาตุคามหัวเราะอยู่ก็ดี ขับร้องอยู่ก็ดี ร้องไห้อยู่ก็ดี ข้างนอกฝาก็ดีข้างนอกกำแพงก็ดี พอใจ ชอบใจถึงความปลื้มใจด้วยเสียงนั้น แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าขาดทะลุด่างพร้อยแห่งพรหมจรรย์ ละเอียดไหมคะ จิตจริงๆเนี่ยค่ะละเอียดแล้วก็ว่องไวอย่างนี้ทีเดียว ขณะใดที่ไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ขณะนั้นเป็นตัวตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วก็เป็นแต่เพียงลักษณะของสภาพนามธรรมและรูปธรรม เพราะฉะนั้นก็ย่อมจะเกิดความพอใจปลื้มใจ
แล้วผมก็เลย อยากจะรู้ว่า ปัญญาขั้นไหนครับถึงจะ รู้ชัดว่าวิถีจิตที่มันเกิดที่มันดับแล้วก็ลักษณะของภวังคจิตลักษณะของ ปัญจทวราวัฒนจิต แล้วก็ สัมปกิจชนะสันตินะ โวทัพนะชวนะอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะปัญญาขั้นไหนถึงจะรู้ว่าไอ้จิต ชนิดนี้เกิดขึ้นจิตชนิดนู้นเกิดขึ้น ปัญญาขั้นไหนครับถึงจะรู้ได้
ก่อนจะถึงปัญญาขั้นนั้นนะคะ ก็ควรที่จะมีปัญญาที่รู้ชัดในลักษณะของ นามธรรมและรูปธรรมแต่ละทวารที่ปรากฏเสียก่อน และการที่จะประจักษ์การดับไปเนี่ยค่ะต้องพิจารณาทั่ว ต้องเป็นปัญญาที่คมกล้าที่สามารถจะรู้ในสภาพธรรมะที่ปรากฏเสียก่อน ส่วนการที่จะรู้ละเอียดมากน้อยนะคะเป็นเรื่องของแต่ละบุคคล ไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถจะมีปัญญา เช่นปัญญาของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าปัญญาของพระอัครสาวกหรือว่าปัญญาของพระมหาสาวกซึ่งท่านมีทั้งวิชชาและจรณะ ทั้งฌานอภิญญาสมาบัติทุกประการที่จะเกื้อกูลให้ประจักษ์สภาพธรรมะแจ่มแจ้งโดยละเอียด แต่สำหรับผู้ที่จะ ประจักษ์สภาพธรรมะบรรลุคุณธรรมเป็นพระอริยเจ้าก็แล้วแต่ บารมีที่ท่านสะสมมาเป็นปัจจัยที่สามารถที่จะให้รู้ได้มากน้อยแค่ไหน แต่อย่างไรก็ตามจะต้องรู้ชัดในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ รวมทั้งความรู้ชัดนั้นจะต้องประจักษ์ทางมโนทวารซึ่งกำลังเกิดสลับกับทางปัญจทวารด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่าไปสงสัยถึง วิถีจิตแต่ละขณะที่รวดเร็วนะคะเพียงแต่ว่าขณะนี้ค่ะนามธรรมและรูปธรรม มีจริง ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจต้องสามารถที่จะ มีปัญญารู้ชัดในสภาพที่ต่างกันของนามธรรมและรูปธรรมกำลังเห็นในขณะนี้ ซึ่งต่างกับกำลังได้ยินด้วยและก็จะต้องรู้ชัดถึงมโนทวารที่เกิดสลับกับทางปัญจทวารด้วย ข้อความต่อไปในเมถุนสูตร พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ อีกประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ ปฏิญาณตนว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบ ไม่ร่วมความเป็นคู่คู่กับมาตุคาม ไม่กระซิกกระซีเล่นหัวสัพพยอกกับมาตุคาม ไม่เพ่งดูจ้องดูจักษุแห่งมาตุคามด้วยจักษุของตน และไม่ได้ฟังเสียงแห่งมาตุคามหัวเราะอยู่ก็ดีพูดอยู่ก็ดีขับร้องอยู่ก็ดีร้องไห้อยู่ก็ดี ข้างนอกฝาก็ดีข้างนอกกำแพงก็ดี แต่ตามนึกถึงการหัวเราะ พูดเล่นหัวกับมาตุคามในกาลก่อน พอใจชอบใจถึงความปลื้มใจด้วยอาการนั้น แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าขาดทะลุด่างพร้อย แห่งพรหมจรรย์ เป็นความจริงไหมคะ ในชีวิตประจำวัน ของผู้ที่ยังมีกิเลสอยู่ ความคิดเนี่ยค่ะห้ามไม่ได้เลยมากกว่าร้อยแปดพันเก้า ใช่ไหมคะ เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวกังวลเดี๋ยวเป็นห่วงเดี๋ยวเพลิดเพลินเดี๋ยวเต็มไปด้วยความหวังเต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆ ทั้งเรื่องของตัวเองเรื่องของญาติมิตรสหายเรื่องของโลกเรื่องของชาวบ้านเรื่องของชาวเมือง สารพัดเรื่องจริงๆจะละได้อย่างไร ถ้าจิตไม่เกิดเลยนะคะเรื่องต่างๆเหล่านี้จะมีได้ไหม แต่ถ้าจิตเนี่ยค่ะเกิดดับอย่างรวดเร็วเหลือเกินจิตขณะหนึ่งจะคิดได้เพียงคำเดียว แต่ว่าเรื่องราวที่ปรากฏเนี่ยค่ะนับไม่ถ้วนใช่ไหมคะว่ากี่คำถ้าสติไม่เกิด ก็ละการยึดถือตัวตนสัตว์บุคคลไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะต้องรู้ด้วยนะคะว่าการที่จะละได้เนี่ยค่ะเพราะสติเกิดขึ้น รู้ว่าที่กำลังคิดนั้นก็เป็นแต่เพียงนามธรรมเป็นสภาพคิดแล้วก็หมดไปและเมื่อมีความคิดนึกเกิดขึ้นอีกปรากฏอีกก็รู้ว่าเป็นสภาพนามธรรมที่คิดในเรื่องนั้นแล้วก็หมดไป ข้อความต่อไปในพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ อีกประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ ปฏิญาณตนว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบ ไม่ร่วมความเป็นคู่คู่กับมาตุคาม ไม่กระซิกกระซีเล่นหัวสัพยอกกับมาตุคาม ไม่เพ่งดูจ้องดูจักษุแห่งมาตุคามด้วยจักษุของตน ไม่ได้ฟังเสียงแห่งมาตุคามหัวเราะอยู่ก็ดีพูดอยู่ก็ดีขับร้องอยู่ก็ดีร้องไห้อยู่ก็ดี ข้างนอกฝาก็ดีข้างนอกกำแพงก็ดี และไม่ได้ตามนึกถึงการหัวเราะการพูดการเล่นหัวกับมาตุคามในกาลก่อน แต่ได้เห็นคฤหบดีก็ดี บุตรแห่งคฤหบดีก็ดี ผู้เอิบอิ่มพรั่งพร้อมด้วยกามคุณห้า บำเรอตนอยู่ พอใจชอบใจถึงความปลื้มใจด้วยการบำเรอนั้น แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าขาดทะลุด่างพร้อย แห่งพรหมจรรย์ ละเอียดขึ้นนะคะ ที่จะให้เห็นว่ายังคงมีกิเลสอยู่ แม้ว่าจะได้ขัดเกลากิเลสหยาบมาแล้ว แล้วก็มีอุปนิสัยที่ได้สะสมมา ในการที่จะละคลายกิเลสหยาบ ขณะนั้นไม่มีปัจจัยที่จะให้กิเลสหยาบนั้นๆเกิดกับตนก็จริง แต่กิเลสที่ยังมีอยู่เนี่ยค่ะ ก็ปรากฏให้เห็นโดยลักษณะต่างๆกัน แล้วก็เป็นไปในทางอื่นได้ ในลักษณะอื่นได้ เช่น เมื่อได้เห็นคฤหบดีก็ดี บุตรแห่งคฤหบดีก็ดี ผู้เอิบอิ่มพรั่งพร้อมด้วยกามคุณห้าบำเรอตนอยู่ พอใจ ชอบใจ ถึงความปลื้มใจ ด้วยการบำเรอนั้น ขณะนั้นนะคะ ก็เป็นกิเลสทั้งนั้น แม้ว่าจะเป็นกิเลสในลักษณะที่ต่างๆกัน เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งคิดว่าตัวท่านเนี่ยค่ะ ไม่มีกิเลสนะคะ แล้วก็อย่าบอกว่าไม่มีตัวตน เพราะเหตุว่าตราบใดที่ไม่รู้สภาพธรรมะตรงตามความเป็นจริงโดยละเอียด ไม่ประจักษ์แจ้งการเกิดและดับไปของนามธรรมและรูปธรรมแต่ละลักษณะจริงๆ กิเลสเนี่ยค่ะ ย่อมมี แม้ว่าจะไม่ใช่กิเลสหยาบ ข้อความต่อไปพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ อีกประการหนึ่ง สมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้ ปฏิญาณตนว่าเป็นพรหมจารีโดยชอบ ไม่ร่วมความเป็นคู่คู่กับมาตุคาม ไม่กระซิกกระซีเล่นหัวสัพยอกกับมาตุคาม ไม่เพ่งดูจ้องดูจักษุมาตุคามด้วยจักษุของตนเอง ไม่ได้ฟังเสียงแห่งมาตุคามหัวเราะอยู่ก็ดี พูดอยู่ก็ดี ขับร้องอยู่ก็ดี ร้องไห้อยู่ก็ดี ข้างนอกฝาก็ดี ข้างนอกกำแพงก็ดี ไม่ได้ตามนึกถึงการหัวเราะ การพูด การเล่นหัวกับมาตุคามในกาลก่อน และไม่ได้เห็นคฤหบดีก็ดี บุตรแห่งคฤหบดีก็ดี ผู้เอิบอิ่มพรั่งพร้อมด้วยกามคุณห้าบำเรอตนอยู่ แต่ประพฤติพรหมจรรย์ตั้งปรารถนาเพื่อเป็นเทพเจ้า หรือเทพองค์ใดองค์หนึ่ง ด้วยศีลพรตตบะหรือพรหมจรรย์นี้ พอใจชอบใจถึงความปลื้มใจด้วยความปรารถนานั้น แม้ข้อนี้ก็ชื่อว่าขาดทะลุ ด่างพร้อย แห่งพรหมจรรย์ ดูกระพราหมณ์ ผู้นี้เรากล่าวว่าประพฤติพรหมจรรย์ไม่บริสุทธิ์ ประกอบด้วยเมถุนสังโยค ไม่พ้นไปจากชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัสสะ และอุปายาสะ เรากล่าวว่าไม่หลุดพ้นไปจากกองทุกข์ได้ แม้แต่เพียงหวังหรือพอใจในภพในชาติในการเกิดเป็นเทพในการเกิดเป็นพรหม ก็เป็นการด่างพร้อยของพรหมจรรย์เสียแล้วนะคะเพราะเหตุว่าการประพฤติพรหมจรรย์นั้นจุดประสงค์เพื่อดับกิเลสเป็นสมุจเฉท เพราะฉะนั้นถ้าจุดประสงค์เปลี่ยนไปไม่ใช่เป็นไปเพื่อการดับกิเลสเป็นสมุจเฉทแต่ว่ายังมีความพอใจในภพในชาติในการเกิดเป็นเทพในการเกิดเป็นพรหมก็ชื่อว่าเป็นการด่างพร้อยของพรหมจรรย์ ไม่สามารถที่จะให้พ้นจากกองทุกข์โดยการที่จะได้รู้แจ้งแทงตลอดบรรลุคุณธรรมถึงความเป็นพระอรหันต์ได้ ตอนท้ายของพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระพราหมณ์ เรายังพิจารณาเห็นเมถุนสังโยคเจ็ดประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งว่า ยังละไม่ได้ในตนเพียงใด เราก็ยังไม่ปฏิญาณว่าเป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลก พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์เพียงนั้น